บ่าวไทโส้สวัสดีครับผม รอครับ รอคุณนะคุณใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับผม พื้นที่สีเขียวที่อยู่ตรงหน้าผมตอนนี้นะครับผม ปีก่อนนะที่เนาะ ปีก่อนใช่ไหม กี่ปีแล้ว 2 ปีเหรอ
ปีนี้ปีที่ 3
ปีที่ 3 ใช่ไหม แต่ก่อนเป็นไฮ่นา FC นะครับ ตรงนี้เป็นไฮ่นานะครับผม เป็นไฮ่นาทำนานะครับ FC แต่เจ้าของเพิ่นปรับปรุงเป็นเกษตรผสมผสานนะครับผม ปลูกหมดทุกอย่างนะครับ มีบ่อน้ำพร้อมครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิเข้าไปชมครับ มีหยังแน่นะครับผม ข้างในนะครับ ไปปลูกหยังแน่นะ นี่ก็เบิ่งครับผม เต็มนะครับ FC นะครับผม นี่ ของกินได้นะครับ นี่นะครับผม ความตั้งใจเพิ่นที่แรก อินทผลัมเนาะ อันนี้ครับ ยอดสวนครับผม เสี่ยใหญ่ครับผม
สวัสดีครับ
เฮ้ย เจ๋ว มีมารยาทดีว่ะ <laughs> ไป
สวัสดี FC
ครับผม สวัสดีครับผม นี่ครับผม สวนอินทผลัมนะครับผม จากที่เคยหว่านข้าวนะครับ FC พลิกเป็นสวนอินทผลัม สวนกล้วย สวนพุทรานะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะเดินชมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่กี่ปี 3 ปีเนาะทีเนาะ
ปีนี้ปีที่ 3
ปี 3 แล้ว
นี่กำลังออกจันทน์
ฮะ ไหน
จันทน์
อู้ ปีนี้ออกหมาก ปีนี้ออกหมากบ่
แม่น
โอ้
ออกหมากปีที่แล้วนี่กำลังเป็นดอกใหม่
โอ้ แต่ปีนี้ได้กินใช่ไหมนี่
ได้กิน
โอ้ โอ้ เจ๋วนะ FC นะครับผม 3 ปีได้กินนะครับ อินทผลัมนะครับผม
กินมีแต่ตอ
<laughs> โอ้ ครับผม พวกนี้มันตายเนาะ มัน
เกิด
โอ้ ครับผม ดูครับผม
มีพุทรา
อ๋อ ที่เป็นเงินแล้วคือพุทราใช่ไหม ไอ้ทิ้งเนาะ
พุทรา ตัดตอใหม่
อ๋อ
กำลังแตก กำลังแตกขึ้น
นี่ตามสูตรเลยใช่ไหม
ตามสูตรเลย คือทำสาวใหม่
โอ้ ทำสาวใหม่นะครับ FC
ทำสาวใหม่
พุทราหวานนะครับผม พุทรา
นมสด
นมสดเหรอ พันธุ์นมสดเนาะ
ใช่
โอ้ นะครับ FC คือตัวที่ได้ขายแล้วคือนี่นะ พุทราใช่ไหม
แม่นครับ
พุทรากับกล้วยเนาะ หรือเปล่า
กล้วย
เออ
กล้วยนี่ขายทั้งหมากทั้งใบ
โอ้
หมากก็ขาย ใบก็ขาย
โอ้ นะครับผม เจ๊นะครับผม นี่นะครับผม พุทราคือจะตัดทำสาวใหม่หมดทุกต้นเลยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยครับ เนี่ยดูครับนี่ จะมีทุกช่องครับผม ทุกระหว่างกลางต้นกล้วยนะครับ FC
เป็นสาร
เออ นะครับผม ทุกอย่างนะครับผม คือแต่ก่อนตรงนี้คือจะว่าหว่านข้าวนะครับผม หว่านข้าวก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับผม ก็เปลี่ยนเป็นเกษตรผสมผสานนะครับผม มีอินทผลัมนะครับผม ซึ่งปีนี้เจ้าของบอกว่าน่าจะได้กินผลกินหมากนะครับ FC ไปเลยชม โอ้ ตัดหมดทุกต้นเลย
ตัดหมด
โอ้
ทำสาวใหม่หมด
โอ้ คือทำไมไม่ปล่อยขึ้นเลย
ลูกมันสิบ่ใหญ่
โอ้ลูกเล็กใช่ไหม
ครับต้องทำสาวใหม่
โอ้
ทำสาวใส่ปุ๋ยใหม่
โอ้โอ้นะครับผม อันนี้ครับไอ้ต้นอินทผลัมนี่ข้างล่างเกจะฝังพวกแกลบพวกฟางไว้ครับผมข้างล่างนี่ไม่ได้ทำธรรมดาครับเนี่ย นี่นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะผมก็ อนาคตก็น่าจะ นอน นับเงิน FC นอนนับเงินขายอินทผลัมนะครับผม
โอ้ย
อันนี้ถือว่าโอเคหรือเปล่าเนี่ยถือว่าฮะ
มันจะทำไร
ถือว่า ถึงขั้นผ่านหรือเปล่าหรือว่าไงหรือว่าจะต้องปรับปรุงอีก
ต้องปรับปรุงอีกเยอะ
เหรอโอ้นะครับผม
ต้องปรับปรุงอีกเยอะ
แต่ที่เห็นเนี่ยคือกล้วยครับกล้วยครับผมกล้วยนะครับผมที่ได้ขายกับพุทรา FC อ๋อนะครับผม
แล้วก็ไม่ มัก ฝรั่งกิมจู
ฝรั่งก็มีอีก
มี
เอานะครับผม
พาไปดู แต่ไม่เยอะ
อ๋อโอเค แต่ก่อนใครก็ว่าเป็นบ้าหรือเปล่าครับแต่ก่อนคนนี้ครับผม
นี่กำลังแตก
<laughs> นี่กำลังเป็นสาว ทำสาวใหม่นะครับเพื่อให้
เดี๋ยว มันใหญ่ขึ้น กว่านี้ได้ตัดออกซองเอาไปซองงานนี่
โอ้ เหรอตามหลักสูตรเนาะ
ครับ
เพื่อให้ลูกมันใหญ่ขึ้นนะครับ FC เพราะลูกถ้าไม่ตัดมันลูกจะเล็กลูกจะรีบนะครับผม
มันใหญ่
ต้องทำสาวใหม่
ประมาณ <coughs> กันยาตุลาจะได้กินลูก
ฮะ
กินหมาก
จริงดิ
นี่กันยาตุลา
แม่บอก
แมน เดี๋
มันเร็วไปหรือเปล่า
ยวมันขึ้นอีกจักหน่อยนี่เดี๋ยวมันออกดอกก็เป็นหมากเลย
บอก โอ้นะครับผมเจ๊กเดือนวะเป็นตาวะ
3 4 4 4 5 เดือนนี่
เนาะโอ้เร็วนะครับผม มันพอทำสาวมึง กี่ต้นเนี่ยพุทราเนี่ย
150 ต้น
ฮะ150ต้น <laughs> โอ้
150 ต้น
แล้วไอ้เนี่ยไอ้อินทผลัมอ่ะ
อินทผลัมก็150 ต้น
โอ้นะครับผม โอ้โหนะครับผม
ใจไหม นี่อินทผลัมเนื้อเยื่อ
อ๋อมันมีหลายพันธุ์ใช่ไหม
เยื่อ
ครับผมอินทผลัม
มันเป็นหมากนะ
นะครับผม
3 ปี
อ๋อนะครับ มีน้อยหนาด้วยครับพี่น้อยหนาครับผม โอ้พลังมาแล้วครับพลังครับผม นี่ครับผม
อันนี้มันเงาะ
เงาะโอ้เงาะสวยเนาะ
เงาะ
โอ้แม่มันดิ
เออ
โอ้
เงาะ บริตอนนี่เป็น
ท่าน โอ้
ปลูกเพาะเมล็ดขึ้นมาเลย
ว่าเห็นแต่เขาแบบตอนมามันเกะเกลือนไง
ตอนมานั้นมันจะเป็นลูก ประมาณ 5-6 เดือน 8 เดือนก็เป็นลูกแล้ว
เหรอ
อันนี้ต้องใช้เวลา 5-6 ปี
เวลาแต่เราไม่ได้มันก็จะว่าเนาะมันต้นธรรมชาติมันเนาะ ปลูกเม็ดเนาะครับผมนี่ครับโอ้ครับผมเจียวอันนี้น่าจะรุ่งครับเงาะตัวนี้นะครับผม
แน่
น่าจะโอเค นะครับผมอันนี้เงาะก็มี
ก่อน
อันนี้ไฮไลท์นะ อันนี้พันธุ์อะไรกิบจู
นี่
หืม ไหน
ชิมดิ
ชิมก่อนนะเนี่ยผม น้ำใจเล็กน้อยครับ โอ้
สวย
เนื้อผิวสวยนะ FC โอ้ อันนี้ลำไยก็ตัดไง นะครับผม ดู
ทดลอง ทดลอง เราจะ
โอเคไหม โอ้ หวานเลย
อ๋อ หวานเหรอ
กรอบเลย เดี๋ยวไปให้
กิน
โอ้ กรอบมากเลย ลองชิมดิ หวานเนาะ
ไม่แก่ ไม่แก่ นี่ก็ยัง ยังไม่หวาน
หวานเปล่า
ยังไม่หวาน ยังไม่หวาน ยังไม่หวาน
เออ ครับผม ครับ เจียวครับผม ครับผม นี่กิมจูเนาะ
อยู่
กี่ปีแล้วนี่ อายุมันน่ะ
2 ปี
2 ปีเหรอ อ๋อ นะครับผม
ปี
แจ๋วเลยครับผม FC
ปี กินลูก 6 เดือน
เหรอ
6 เดือนเป็นลูก
โอ้ มันออกดอกตลอดใช่ไหม ตลอดเนาะ
ตลอด ตัดแต่ง
ครับผม
ตัดแต่งกิ่งรูดใบ
เออ เออ
ใบ
เพื่อให้
เพื่อให้แตก
ยอด
แตกยอดใหม่
เดี๋ยวดูครับผมเนี่ย
แตกยอดใหม่เป็นลูก
เดี๋ยวนะครับ FC นะครับผม แล้วมีนี่ต้นอะไรนี่
โอ้ มะไฟ
มะไฟอีก โอ้ นะครับผม
มะไฟ มะไฟ
มีครบทุกอย่างนะครับผม เจ๋วเนาะ แบบมันดูมันมีความสุขนะครับ FC
นี่อินทผลัมตัวเมีย
ตัวนี้ไฮไลท์ใช่ไหม
นี่คือตัวเมียนะครับ
เหรอ ดูยังเป็นตัวเมียตัวผู้อะ มีดอกเนาะ
แตกยอด
โอ้ FC
แตกแล้ว
แล้วมีดอกแล้ว มีดอกแล้วผม FC นะผม มีดอกแล้วครับผม
แตกแล้ว แตกแล้ว
โอ้โห แจ๋วนะครับผม ปีนี้ได้รับประทานอินทผลัมแล้วนะครับผม โอ้ ต้นสวย ฝั่งนี้สวยต้นเนาะ ฝั่งนี้ต้นสวยดีว่ะ
อันนี้มันดินงาม ดินงาม
เออ
โอ้ย ดอกตัวผู้มาแล้ว
ไหน
นี่ดอกตัวผู้
เต็มมีดอกตัวผู้แสดงว่าโอเคใช่ไหม
แสดงว่าผสมได้
เออ นะครับ เจ้าของก็เพิ่งเห็นนะครับผม
ผสมได้
เหรอ
ผสมได้แล้ว
เออ ประทับใจใช่ไหม ภูมิใจไหม
ภูมิใจ นี่
ไหนตัวผู้อ่ะ
นี่ มีเกสรออกมา นี่ขาวๆ นี่
อ๋อ ในตัวเมีย ในตัวเมีย
ตัวเมีย ตัวนู่นนี่
ต้องเอานี่ไปผสมใช่ไหม
เออ
เราจะจับไปผสมหรือเปล่าหรือว่าไง
เออ
อ๋อ นะครับผม
ตัดแล้วก็ไปผสม
แต่ตัวนี้จะไม่มีลูกใช่ไหมตัวนี้
ไม่มี
อ๋อ
ตัวนี้เป็นดอกผสม
โอ้ นะครับผม มันก็มีตัวผู้ตัวเมียนะครับผม อินทผลัมนะครับ FC
เว้ย ช่วยเนี่ยจูนะ
เออ นะครับผม
เร็ว
นะครับผม
ไม่ได้
โอเค เดี๋ยวคลิปหน้า
ผสมให้ดู
เออ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะดูคลิปการผสมอินทผลัม FC นะครับผม
อย่าจูได้
เดี๋ยวคลิปนี้จบนี้ครับ คลิปหน้าดูการผสมพันธุ์อินทผลัมนะครับ FC ก็คุณอังใด สวัสดีครับ